สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา เป็นระยะเวลา1 ปีตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
กรรมการกัน
ท่าน ดร.การนนท์แสนเภาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคายประธานกรรมการ ท่านนิพนธ์ก้องโกเซผู้อำนวยการโรงเรียนวังหลวงพิทยาสรร นะครับท่านดร.จิรนามุนสารผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารการศึกษา นะครับ ผมปิติโรจน์เวชสิทธิ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคายวิทยาคารนะครับขออนุญาตนำเสนอประวัติส่วนตัวพอสังเขปนะครับ ผมภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดหนองคายนะครับจบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาเอกสาขาบริหารการศึกษานะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคายวิทยาคาร นะครับเข้าสู่องค์ประกอบที่1การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพนะครับตัวบ่งชี้ที่ 1.1 การบริหารงานวิชาการนะครับ1กิจกรรมและการดำเนินงานนะครับ1นะครับมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพแล้วก็ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับมีแผนพัฒนาคุณภาพนะครับระยะ4ปีตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2564 นะครับแล้วก็มีแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับ มีการประชุมนะครับเพื่อจัดทำแผนนะครับ2นะครับดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ งานวิชาการนะครับมีโครงการทั้งหมด 29 โครงการนะครับดำเนินการ 20 โครงการนะครับไม่ได้ดำเนินการ 9 โครงการคิดเป็น 68.97% นะครับมีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานกลุ่มงานวิชาการนะครับมีโครงการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับการจัดโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับมีการส่งเสริมสนับสนุนครูเข้าร่วมอบรมนะครับเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายหน่วยนะครับมีการส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับประยุกต์ใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ รายหน่วย 100% นะครับ รูปภาพกิจกรรมดังรูปนะครับ3นะครับ การจัดทำข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นรายบุคคลนะครับมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลในระบบ DMC 100% นะครับมีการรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายบุคคลในระบบ SGS นะครับมีการจัดทำป.5 100% นะครับ มีการนำคะแนน O-NET นะครับมาวิเคราะห์นะครับเพื่อพัฒนา คุณภาพการศึกษานะครับถ้าเกิดในรายวิชาใดที่มีคะแนน น้อยหรือไม่ถึงเกณฑ์ นะครับก็มีการพัฒนามีการนำมาวิเคราะห์เพื่อที่จะได้พัฒนานักเรียนของเราต่อไปนะครับ4นะครับมีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการนะครับมีการส่งครูไปอบรมมีการพัฒนาความสามารถ WTA นะครับ การประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับ แกนนำส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนะครับ มีกิจกรรมที่หลากหลายการประชุม ITA นะครับ 5นะครับมีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านดนตรีกีฬานะครับมีการพัฒนานักเรียนก่อนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นม.1 ม.4 มีกิจกรรมดนตรีมีกิจกรรมนาฏศิลป์มีโครงงานนะครับ มีการเข้าค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนนะครับ6มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับแหล่งเรียนรู้นะครับมีทั้งภายนอก และภายในสถานศึกษานะครับ7นะครับมีการทดสอบและก็ประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานและรูปแบบที่หลากหลายนะครับมีการประเมินทั้งแบบทดสอบออนไลน์การทดสอบโอเน็ตการทดสอบพิซซ่าการสอบธรรมศึกษานะครับการ สอบนักศึกษาวิชาทหารภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะครับหรืออาจจะเป็นการประเมิน ชิ้นงานประเมินโดยแฟ้มผลงานนะครับมี8นะครับมีระบบนิเทศกำกับติดตามนะครับประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจนทั้งในรูปแบบ onsite และออนไลน์นะครับเนื่องจาก สถานการณ์แพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับเราก็มีการจัดการเรียนการสอนทั้งแบบ onsite และออนไลน์นะครับมีการนิเทศติดตามทั้ง onsite และออนไลน์นะครับจากทั้ง สำนักงานเขตจากผู้บริหารนะครับแล้วก็หัวหน้ากลุ่มสาระนะครับ ผลการดำเนินงานนะครับ มีนวัตกรรมในการบริหารพัฒนาโรงเรียนนะครับอย่างเช่นโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล โครงการห้องเรียนกีฬาโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับกิจกรรม PLC นะครับ มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนนะครับและพัฒนาครูโดยใช้ ระบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนการสอนแบบ Active Learning กิจกรรมการเรียนการสอน PBL นะครับการส่งเสริมนักเรียนที่หลากหลายนะครับ มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษามีการยกระดับมีการพัฒนาและปรับปรุง หลักสูตรสถานศึกษามีการยกระดับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนะครับการพัฒนาระบบประกันคุณภาพที่เป็นระบบนะครับปัญหาอุปสรรคนะครับเนื่องจาก สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับส่งผลให้การดำเนินการ
แต่ใช้ไม่ได้
บางกิจกรรมไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับข้อเสนอแนะนะครับ
ใช้เครื่องตัวเอง
นำข้อเสนอแนะทั้ง แต่ละหมวด นะครับใน โรงเรียนนะครับโรงเรียนมาตรฐานสากลมาวางแผนเพื่อการพัฒนานะครับ2วางเป้าหมายและวางแผนงานพัฒนานักเรียนตามโครงการห้องเรียนพิเศษและก็นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนะครับมีการนิเทศติดตามภายในอย่างเป็นระบบนะครับ4การรับฟังข้อคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการนะครับ5การประเมินผลการใช้หลักสูตร ทุกปีการศึกษานะครับ 6 นำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในการจัดกิจกรรมนะครับ 2 มีการดำเนินการ กิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้นะครับ มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครูนะครับ มีการจัดประชุมครูบุคลากรเพื่อการวางแผนพัฒนาการอ่านและก็การเขียนนะครับ มีการวิเคราะห์ข้อมูลการอ่านการเขียนภาษาไทยของโรงเรียนนะครับ 3 ร่วมวิเคราะห์ข้อมูลการอ่านออกของนักเรียนนะครับ ให้ความรู้ความเข้าใจแก่คณะครู และก็บุคลากรทางการศึกษานะครับ ในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนนะครับ 5 อธิบายถึงวิธีการและก็รูปแบบในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการอ่านออกและเขียนได้สู่การนำไปปฏิบัติจริงนะครับ
อ่ะ
มี
พักก่อน เลทก่อนคณะมาถึงแล้ว <laughs> โอเคครับพวกเราเชิญ เดี๋ยวขอเกียรติจะลงไปรับแขก